พามาเดินเล่นหาปังน้อยนะครับ เนี่ยสถานที่เล่นข้างล่างของปังน้อยนะครับ สวนหย่อมของเขา เนี่ยครับปังน้อยชอบมากเลย ปังน้อยชอบจริงๆ สวัสดีค่ะนายลูก น่านต้องมาเรียกแล้ว อาต้องมาเรียกแล้ว ปัง ปังเอ้ย ไปก่อนนะคะ ปังไปก่อนนะพี่ๆนั่น สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อาปัง นอนทำอะไรอ่ะ ดูเด็กขวบสี่เดือนสิครับ ตัวเบ้อเร่อเลย มามาเที่ยวหาปังปังกันนะครับ ปังปังอารมณ์ดี ปังปังอารมณ์ดี ได้ลงมาเล่นข้างล่าง ดูสิ วันนี้ต้องไปไหนลูก ต้องไปไหน ต้องไม่มาหาปังเลย วันนี้แม่อยู่ต้องไม่กล้ามาใช่ไหมลูก ต้องกลัวแม่เหรอ ปัง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยลูกอ่ะสวัสดีค่ะ ที่นอนประจำเขาแหละครับ ดูสินอนรอใครนะ หนูนอนรอโต้งมาเรียกเหรอลูก โต้งจะพาหนูไปเที่ยวไหนนะ นี่ครับ นี่ต้นหญ้าของแมวนะครับ อ่า ต้นหญ้า เขาเรียกอะไรนะครับ เขาเรียกกัญชาใช่ไหมครับ ต้นกัญชาแมว เขากินแล้วเขาจะอารมณ์ดีมากๆเลยนะครับ เราจะปลูกไว้แล้วก็เวลา เขาเครียดๆนะครับ จะถอนแล้วก็จะเอารากให้มันกินนะครับ ปังน้อยชอบมาก บ้านไหนมีแมวก็ลองให้ทานดูนะครับ แมวจะอารมณ์ดีจะหายเครียดนะครับ จะ เอามาปลูก เม็ดมันนะคะ เม็ดมันแค่ สองสามเม็ดก็ขยายออกหลายต้นเลยนะครับ ปังน้อยขึ้นบนบ้านแล้วนะ ปังน้อยง่วงนอนแล้วครับ ตอนนี้ น้องง่วงมากๆ ดูท่านอนเขาครับ สบายใจและดูออก ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่ติดตาม ชมปังน้อยนะครับ ปังก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ สวัสดีครับ